ไป โดยที่ว่าแบบเหมือนกับเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องหายต้องหายก็คือ เราก็ใช้ไปสบายๆแล้วมันก็หายไปตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะ
จำไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
<coughs>
ป้าแดงตรงนี้หายหมดแล้วเห็นไหมเมื่อก่อนป้าแดงห้อยเต็มหมดเลย
จริงเหรอ
ค่ะตรงตามนี้เห็นไหมคะ
เอ้ยต้องไปดูรูปคราวที่แล้วเนาะ
ที่คุณน้อยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าป้าแดงใช้ไปจะต้องกระชับเก็บหมดเลยป้าแดงนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขึ้นไม่เมื่อก่อนโอ้โหห้อยเป็น
แต่ขึ้นทุกคนนะเนี่ยของน้อยเนี่ยขึ้น
มันนุ่มขึ้นอ่ะ คือรู้สึกว่า
อันนี้เรื่องของผิว
ผิวรู้สึกว่ามันไม่คือผิวเราก็ไม่เชิงว่าหยาบอยู่นะแต่ว่าเพียงแต่รู้สึกว่ามัน
ค่ะ ค่ะ
ลื่นๆมันใสๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ใช้ต่อไปหนูก็ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆเมื่อก่อนหนูสิวเยอะกว่านี้อีกนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
หนูก็ใช้ไปใช้ไปมันก็หายไปเอง
ตอนไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ได้ไปสนใจไง
อ่า
เห็นมันยุบอ่ะมันหายไป
ทีนี้เรื่องของใจได้ไหม
แต่หนูว่าหนูได้ใจมากกว่านะหนูว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันแปลกตรงที่ว่ามันมีน้ำพลังปลามโนธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่า
ค่ะ
เย็นลงใจหนูเมื่อก่อนหนูจะร้อน
ชอบทานมะละกอเหรอคะ
หนูชอบมาก
ทำไมอ่ะอร่อยเหรอแล้วผลไม้ชอบอะไรอีก
หนูชอบทุกอย่าง
ชอบทุกอย่างโอ้โหหายากมากเลย
ชอบทานผลไม้กับเด็กคนนี้
แล้วผักอะทานเปล่าลูก
ถั่ว ลันเตาของชอบ
แล้วทานหมูไหม ทานกุ้งไหมปลาหมึก ฮะ
ถ้ามะละกอนี่เป็นชามอ่ะ
แล้วหนูไม่ทานเนื้อสัตว์เหรอลูก
ไม่ทานเหรอคะ
ไม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อย
ไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วหนูเอาโปรตีนมาจากไหนอ่ะ
สาหร่ายสไปรูลิน่า
จริงอ่ะ ทานสาหร่ายยี่ห้ออะไร
เรียบร้อยออกทีวี
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรธรรมชาติของเขา ทานสาหร่ายยี่ห้ออะไรจ๊ะ
ยี่ห้อของเรา
ยี่ห้อของในสวนจิต ของโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา
ลูกสาวก็แนะนำลูกสาวก็มีสิวมากแต่เขาไม่เชื่อ
อืม
แต่นี่ก็เรียกเขามาดูทีวี
อ่า
พอเขาดูทีวีเสร็จปุ๊บเขาก็เอาตกลงเสร็จก็สั่งสบู่มาให้ก่อน กับคิวเทนเหมือนกันเพราะเขาเป็นวัยรุ่นควรจะใช้คิวเทนไม่ต้องบำรุงอะไรมากพอใช้ไปปุ๊บพวกสิวพวกอะไรก็ยุบ แต่ก็บอกเขานะให้พยายามทำความดี
ค่ะ
สวดมนต์ไหว้พระเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่ได้สวดมนต์แต่เขาก็เชื่อนะคะดูอาจารย์เขาก็เริ่มสวดมนต์ไหว้พระทำความดีที่เคยดื้อกับแม่ก็คือแบบนิ่มๆลง ที่เคยก้าวร้าวที่เคยเถียงอะไรก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นคนดีขึ้นอะไรเงี้ยและประสบการณ์อีกอย่างคืออาจารย์บอกว่าถ้าใช้ผลิตภัณฑ์แล้วชีวิตจะดีขึ้นทีนี้พอเขามาใช้เครื่องสำอางได้สัก2
อืม อืม
อาทิตย์ ก็ ทางโรงพยาบาลก็เรียกไปเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพอทำได้4 เดือนปุ๊บทางนเรศวรก็ เรียกไปรายงานตัวให้ไปอยู่คณะสังคม พอไปอยู่คณะสังคมได้สัก2 อาทิตย์คณะแพทยศาสตร์ก็เรียกอีกอาจารย์ให้ไปพบ แต่ใช้ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ก็ดีทุกตัวนะคะ อย่างเมื่อก่อนนี้เป็นฝ้า2 ข้างอย่างที่เล่าเมื่อเช้าวานนะคะก็หายไปหายไม่เคยคุยกับอาจารย์อุบลแต่คุยนานเหมือนกันประมาณชั่วโมงกว่าๆอาจารย์ก็ถามว่ามันหายไปเมื่อไหร่ก็บอกไม่รู้อาจารย์ประมาณสัก 3-4 เดือนมาก็ไม่ได้สังเกตตัวเอง แต่ใช้เครื่องสำอางอันอื่นน่ะหน้าก็ใสดีอะไรดีแต่ใช้ไปใช้มามันเกิดรอย ไอ้ระหว่างคิ้วเป็น2 ข้างมองระยะไกลๆสัก100 เมตรก็เห็นค่ะเป็นร่องลึกระหว่างคิ้วตอนยังไม่ใช้เนี่ยนะคะแล้วร่องแก้มนี่จะลึกมาก แล้วก็คางเนี่ยมันจะห้อย แล้วเราก็ยังคิดดูตัวเองเอ๊ะจะยอมรับสภาพดีไหมอายุขนาดเนี้ยว่ามันเกิดร่องลึกคางห้อยร่องแก้มเนี่ยแต่ก็คิดดูเอ๊ะมันน่าจะมีสิ่งที่ช่วยได้นะอะไรเงี้ยแต่ทีนี้พอมาเจอมาดูไปก็จะเป็นไอ้ Princess Botox อาจารย์บอกช่วยได้เอ๊ะก็ลองเอามาใช้ดูที่ก็คือมันหายไปอะค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการคุยไปแจกไปหมดลงแล้วนะคะ เราทั้ง3คนทั้งอาจารย์ปีเตอร์อาจารย์แอดต้องขอลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะบุญและอานิสงส์ใดที่ เราทั้ง3คนได้สร้างมาในทุกภพทุกชาติจนถึงชาติปัจจุบันนะคะ รวมทั้งบุญที่ได้มาก่อสร้าง มหาพีระมิดและสถานปฏิบัติธรรมพลังพีระมิดถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ ขอให้บุญนี้จงไปรวมตัวกับบุญของท่านผู้ชมทุกๆท่าน และขอให้บุญนี้จงไปตัดรอนวิบากกรรม ที่ท่านผู้ชมทุกๆท่านมีอยู่ในชีวิตขณะนี้ ท่านที่มีทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นทุกข์ ที่มีสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญและอานิสงส์ที่เราทั้ง3คนพึงได้รับเท่าใดฉันใดเพียงใด ก็ขอให้ทุกท่าน
ตั้งสติ
พึงได้รับเท่ากับที่
ประคองใจ
เราพึงได้รับฉันนั้น ให้มีจิตหลุดพ้นมีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงนิพพานในชาตินี้ คำว่าไม่มีความทุกข์ความลำบากยากจนและความผิดหวังเสียใจ อย่าได้ปรากฏนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ปีเตอร์อาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แอด โชคดีนะคะ
ค่ะ
baansuanpyramid เป็น ปวงเทพเทวา